สวัสดีครับ เช้าวันจันทร์ที่ สิบสอง ตุลาคม ปี หกสาม ผมมาเจอข้อคิด สิบ ประการของท่านประชุมกาญจนวัฒน์เลยมาอ่านเล่นๆให้เพื่อนๆฟังนะครับ ประการที่หนึ่ง ใจเย็น ผู้เล่นพระควรจะเป็นผู้ที่ใจเย็นไม่ออกอาการดีดาอยากได้ของของเขาจนไม่สำนึกว่าอะไรควรอะไรไม่ควร การรีบร้อนจนเกินไปอาจเกิดการผิดพลาดได้ง่าย การเป็นผู้รู้อะไรควรไม่ควรนั้นนักเล่นจะต้องมีอยู่ในใจ ถือเป็นกฎกติกามารยาทมาตรฐาน ข้อที่สอง เล่นซื่อ นักเล่นพระควรมีคุณธรรมประจำใจไม่โกหกเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ของแท้ควรบอกว่าแท้ การเอาของเทียมไปหลอกว่าแท้นั้น ไม่กี่วันก็จะต้องมีผู้รู้จนได้ เพราะของจริงนั้นย่อมเป็นของจริงอยู่ตลอดไป ของเก๊ในที่สุดจะต้องถูกเปิดเผย ดังนั้นควรถือคติซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานมือถึง นักสะสมที่ดีควรต้องมีความรู้ดูเป็นรู้ราคารู้ว่าของนั้นดีหรือไม่ มีราคาค่างวดเท่าไหร่ จะจะซื้อจะขายก็ไม่ตกควาย ไม่เป็นเหยื่อของนักหลอกลวงสี่ตึงราคานักสะสมนิยมพระเครื่องที่ดีมีมาตรฐานควรรู้ว่าของแท้นั้นมีราคาค่างวดอย่างไร ไม่บ้าลม นักสะสมนิยมพระเครื่องที่ดี มีมาตรฐานจงเล่นพระด้วยตาเล่นด้วยความมีสติ รอบคอบรู้ถึงสภาพความเป็นจริงถึงอายุสมัยชั้นอย่าฟังคนขายพกเพ้อโกหกปั้นน้ำเป็นตัว หลอกลวงยัดเยียด ของที่ไม่ถึงให้ ต้องระวังนักเล่าเรื่องโกหกพกลม เล่านิทานเพื่อขายพระ โดยเฉพาะบางรายพูดเก่ง <coughs> ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ <coughs> ควรใช้วิจารณญาณของตนชั่งใจ เห็นอาการตื้อผิดสังเกต ให้สันนิษฐานว่าเก๊มาแต่ไกล อย่านิยมถ้าสงสัย การบูชาพระจงต้องรู้ถึงเนื้อ ของพระ รู้ถึงสมัยของพระ ศึกษาดูของเก๊ ของที่ทำ ออกมาใหม่ๆ อย่าโลภ ข้อที่เจ็ด คิดไกลดีกว่าใกล้ การเล่นพระนั้นสิ่งที่ได้คือความสุข เพื่อมิตรภาพระหว่างคอเดียวกัน ฉะนั้นควรมีการผ่อนสั้นผ่อนยาว ไม่คิดจะฟันกันท่าเดียว ไม่ถือตัว ไม่กลัวถ้าของแท้ ไม่กลัวถ้าของแท้ในชีวิตการเล่นพระท่านจะมีโอกาสเสมอ ที่จะพบของแท้ของสวย เมื่อพบจงตัดสินใจว่าแม้ราคาสูง ก็ตาม นะ ต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนเพราะของแก้เฉียบ ระบาดไปทั่ว ขนาดเซียนยังโดน แก้ฝีมืออย่างอย่างไม่ลดละ ปัจจุบันของเก๊มีมากกว่าของแท้ นะ ข้อสิบใจแน่วแน่ถ้าผิดพลาด นะวันนี้ผมก็อ่านสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับ บัญญัติสิบประการของนักพระเครื่องคงให้แนวคิดแก่ท่าน อันนี้มาจาก ของท่านประชุมกาญจนวัฒน์ นะฮะ สวัสดีครับ